สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ยามเช้าพี่น้อง ก็เข้าครัว มื้อนี้แม่เพิ่นไปบ้านสาวสี เฮาก็เข้าครัวเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง ทำกับข้าว เมนูต้มปลา ปลาข่อพี่น้องเอ้ย ลูกสาวซอมเบิ่งงัวให้ ซอมงัว เพราะว่าตัดหญ้าเมื่อวานนี่ก็พอไก่น้อยเนาะ ได้ห้าซุ่ม ห้ากระซุ่มพี่น้อง นี่ผมเอาให้กินอยู่ เฮาก็เข้าทำกับข้าวถ่าเพิ่น ต้มเด้อพี่น้อง สิต้มส้มปลาข่อ เซาะเกล็ดเด้อพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง ปลาข่อลงหลี่พี่น้อง อยู่หน้าพายปลาดำเนาะ ใส่ส้มมะขาม ผักขะแยง หัวสิงไคพี่น้อง แล้วก็หัวข่า ใบมะฮูด แซ่บสุดยอดแล้วนะ แต่มื้อนี้มีเฮือนดีพี่น้อง งานศพอยู่บ้านแม่ใหญ่ซอนเนาะ คุ้มหนองแต้ เฮาเฮ็ดกินแล้ว เฮากินข้าว เฮาก็สิไปพุ้นแหละ ไปเก็บเงินประกันภัย ล้างเกล็ดมันออกครับ ห้าโตพี่น้อง โตใหญ่แน่กะโตหนึ่ง การโตน้อยสี่ กินสามคนอิ่มอยู่ดอก นี่พี่น้อง ค้างหม้อไว้เรียบร้อย ใส่หัวข่าหัวสิงไค น้ำเดือดแล้วพี่น้อง สิเอาปลาลงบัด โอ้ นี่พี่น้อง ต้มปลาช่อน ใส่มะขาม ใส่มะขามหรือผักกะแยง ผักกะแยงไว้ตบท้าย หัวข่าหัวสิงไคพี่น้อง ใบมะกรูด รอแซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์ ลอยไปแม่ ไปกวดให้มันน่ะลอย มันบ่ถึงอีกแล้ว มันไปเบิดแล้วนะ ลูกสาวซ้อมงัวให้ หญ้าตัดกับพ่อไก่น้อยนั่นแหละ มันกินอิ่มแล้วก็ไล่เข้าเดิ่นโฮงเฮียนพี่น้อง ขังไว้ เฮาก็สิขึ้นไปเฮือนดี ผู้มันเข้า ผู้คันหนองผู้ ไปลัดคันหนองผู้ออกมา เก็บเงินประกันภัยบ้านพี่น้อง มีการเสียชีวิตแล้วก็เก็บเงิน เพราะว่าเข้าประกันภัยเด้ มีอยู่ 100 หลังคาพุ้นล่ะพี่น้อง คนก็ประมาณ 1,000 กว่าคน หัวละ 10,000 เนาะ ได้ 10 ล้านพี่น้อง เงินกีบ บวกเป็นเงินบาทก็สิบ่หลายปานใด พอช่วยเหลือกัน แล้วก็มีเงินข้าว มีข้าวอีกเฮือนละโล มีเงินพร้อม แล้วก็มีอันไปกินทานนี่เด้อพี่น้อง ต่างหาก ซอยกันผู้ละ 5 ละ 10 แสดงความเสียใจนำเนาะ ครอบครัวผู้เสียชีวิตพี่น้อง พร้อมแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อ ใส่ผักกะแยงก่อนพี่น้อง ใส่ผักกะแยงกึดไว้หน่อยหนึ่ง จั่งเสิร์ฟ
มีบักซันหนึ่งโต
หอมบ่พี่น้อง
มีบักซัน
โอ้ หอมมาเลย
แซ่บบ่ ปรุงก่อน ปรุงนิดหนึ่ง มันจะก้อยแจ่ว พักอยู่ตู้เย็นนะ
มันเนาะ มันคือมือคือ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหียซะเนาะ
ต้มปลาข่อ เซาะเกล็ดเรียบร้อย
ว่าสิซื้อเกลือก็ลืม สมอง ต้มปลาคอสดน้ำพี่น้อง
ควันทวนๆเลย อันนี้มื้อนี้ไม่ หยังเกาะแกงหน่อไม้ตั้งแต่เมื่อคืนกับ
จะใส่บักขามเลย
ลาบกะปู
เฮ้ย
อือหือ
ต้มปลาคอ ก้อยแจ่ว
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวเช้านำกัน
ข้าวเลือกมื้อเช้านี่ก็เลย เอากากลายบ่ได้เลือกออกคัก ของต้นมาก็บ่ได้เลือก
เอาไปลงแล้ว
มาท่านผู้ชม
ต้มปลา
สวายด้วยกัน
คอ จ้ำแจ่วพี่น้อง เมนูเช้ามื้อนี้ ยังฮ้อนหลายบ่ ออกซะนี่แม่ โอ้ย
ใส่ว่ามันคือเอาใส่
เพียงค่า
บ่ได้ปิดก็ปิดเองอันคอมเมนต์นะกะ จะเป็นหาสิแตกนะ ต้องไปเข้าไปเปิด กระตุกก็มีแต่ขี้ดินขี้หยัง
นี่สุกี้ออกมา จับรถของมือ คือเพชรฮะ
ต้มหนัง ไฟมอด โอ้เปื่อนเบิดซ่าน
กินใส่มันได้เรื่อง
จุกก็มีแต่ขี้ดินเลย เปื้อนเปื้อะพระแท้เนี่ยบ่เจ้าเห็นยังไงเฮ้ยเปื้อนแท้ อยู่ผู้เดียวเพราะว่าเห็ดซ่านเปื้อนเบิด
เท่านี้นะหนังเสือ
มาพริกกันเบอร์มาเฮ้ย กันแย่งเลย
มาท่านผู้ชม คาร่นและเดี๋ยวคอยบ้านคาร่นแหละ
นั่นน่ะ
โอ้ เป็นอย่างเทียงยายแปร ให้ ไปยามนั้นน่ะคันมา เขาจะอุ่นบ่เฮิงบ่นี่เฮ้ยคือบ่ คือพงขยาว
มีเขาอยู่บ่
ไม่ใหญ่เขาเย็นนะเอามาใส่ติ๊กนี่
จุกมาก
ตกลงเขาเย็นทิพนี่ดิ
มาพริกกันบ่ได้กินเยอะมากกว่า แกงหน่อไม้ปลาดำ แกงเมื่อคืน
สุดยอด จับ อือหือ
เลือกแก้ว
อืม
แก้วมันขยัน
ปกะ
เขาบอกเลยเขากลับมา
ตะกี้ว่าสีใสด้วย แล้วมันแตก กินแบบเลย
อืม หาจังหน่อยลูก
กินไปเท่านึงอ่ะ
เสียงรถเขาแล่นมันขึ้นจนสะเดิด ถมถมเสียงรถกับเสียงรถ เปิดเปิดรถใหญ่ บ่อยากสมบ่เลย จังไหน
มันจะสุ่มแห้ง
เดี๋ยวชอบเก็ตอยู่ นะ เบิ้ง กูสิว่าตากแห้งอยู่ มึงได้เงินเด้อ อีควงอันนี้ อ่ะไก่กับพ่อไก่มันกิลงไหมกิ มันเปื้อนนะลง
เพราะ
มันจะมัน ยกเขา อ่ะลงลง
มันหิวได้มันจังขึ้นมา
อืม
มันบ่หิวมันขึ้นมา ตัวใคร
มันใส่ เจ้าหน้าที่เลยเฮ้ย วางรถ
ลวกมันยอด
ดังน้องขีด
7 นาที
ลาพี่น้องพอกันพี่น้องสบายดี